กาคอมขอสวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องอนิบาเกนนะ ซึ่งวันนี้ผมมีหมาแล้ว เดี๋ยวผมจะแวะไปให้ดู เออไม่ใช่ตรงนี้สิ
โอ้โห
มาแล้ว อันนี้คือแม่ผมนะ
โอ้โห ฮะ
เจ้าแม่จะมาอุ้มเลยในห้องน้ำมันยังขี้เลย
โอ้
ที่นี่นะโบเจ้ามันยังขี้อ่ะ
มันเที่ยวนอกแต่ตี 3 เที่ยวนอกมันแค่เที่ยววันมันเอาได้
ขี้หรอ
ผีเป๋ผีไตกระตื้อเดี๋ยวผมปรับแสงลงให้ อันนี้คือโคมไฟนะ เดี๋ยวผม อันนี้คือโคมไฟทำไมทุกคน
อยู่ไหนบอกห้องนอนเรามา
เห็นแบบได้ อันนี้เขาเรียกว่าโคมไฟ
หมดวันหรอล่ะ
โคมไฟอันนี้เขาเรียกว่าโคมไฟ
อ่ะจ้า
อันนี้โคมไฟ
จ้าเอา
อันนี้โคมไฟ
จ๋าแกะให้
อันนี้โคมไฟ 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 อะไรวะเมื่อกี้ แต่ละแต่แต่
คอยพูดคอยก่อน คอย คอยดีๆ คอยนั่งคอยดิ
นั่งคอย
มันอู้กูฮื้อเลี่ยงกะ
นั่งอย่างนี้
นั่งคอย
นั่งอย่างนี้
ฮะ
ไหนเราไม่แชร์ นั่งลง
นี่ละแม่ไปไว้ไหนละแม่ใจอ่ะ
นั่งลงน่ะน่ะอย่าแย่ง อย่ากัด
ฮะ
เออ นั่งก่อน
คอยก่อน
นั่งคอย
แห่งหนึ่ง
นั่งคอย
ขอมือ
เอามือมา
โอ้โห หนึ่งทำไมใหญ่จัง
ไม่ต้องจับ
มือมาก่อน เอามือมา
อีกข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง สองมือ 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 สองมืออ่ะนั่งนั่งนั่ง นั่งก่อน
นี่กล้า กล้านั่ง กล้านั่งอย่างนี้ อ่ะกล้าให้มือ ขอ ขอครับ ขอ เนี่ย เห็นไหม
ได้กินนมแล้วเว้ย
กินในบ้านเข้าไปในบ้านเลย เข้าในบ้านเลย
เอาแชร์อย่าไปต่อ EP 2บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย